สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเอิญอยู่ในหมู่บ้านนันทวันค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ อยู่ในโครงการ Land and House สันทรายนี่เองค่ะ บ้านหลังที่เอิญอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านไทยสไตล์ล้านนาค่ะ บ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวรอชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เอิญก็มายืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีทางเข้าทั้งหมด 2 ทางค่ะ ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าใหญ่ค่ะ และอีกทางนึงค่ะ ทางนี้ยินดีนำเสนอมากเลยนะคะ จะเป็นประตูทางเข้าเล็กค่ะ ซึ่งเขาออกแบบมาเป็นสไตล์ไทยล้านนาค่ะ นี่มาดูดีเทลของประตูกัน จะเป็นลายแบบลายไทยน่าสนใจมากเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเอิญจะพาไปดูบริเวณหน้าบ้านต่อเลยนะคะ นี่เปิดประตูออกมา ก็จะเจอกับโซนสวนหน้าบ้านค่ะ ทุกคนค่ะบ้านหลังนี้เขาให้บริเวณพื้นที่มาเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งขนาดที่ดินของบ้านหลังนี้นะคะ มีขนาด 312.4 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน 300 ตารางเมตรค่ะ ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ และเส้นทางการเดินทางมานะคะ เราสามารถใช้เส้นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ พอเจอกับแยกโรงพยาบาลเทพปัญญา สามารถเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนอาจสงสัยว่าบ้านหันหน้าไปทางทิศไหน บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ซึ่งความพิเศษของทิศนี้ก็คือ บ้านจะไม่ร้อนเพราะว่าบ้านหันหลังให้กับแดดค่ะ นี่พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สวนหน้าบ้าน หากใครชอบอะไรก็สามารถซื้อต้นไม้อะไรมาเพิ่มได้ และความพิเศษไปมากกว่านั้นก็คือ บ้านหลังนี้เขาจะปลูกต้นไม้ไว้รอบๆตัวบ้านเลย ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะทำให้บ้านไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณที่จอดรถกันต่อเลยนะคะ นี่ คือเขาให้พื้นที่จอดรถมากว้างมากค่ะ ฝั่งขวามือตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นในบริเวณที่ไม่มีหลังคาค่ะ และฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้และก็เป็นบริเวณที่มีหลังคา ตรงนี้ก็จอดได้ถึง2 คันเลยทีเดียวนะคะ นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวไงเอิญพาชมข้างในตัวบ้านกันเลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนบริเวณของทางเข้าหลักนะคะ ก็จะเป็นบันไดไม้ค่ะ ให้ความรู้สึกแบบว่าสไตล์ไทยล้านนามากๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็สามารถนั่งรับลมชมวิวในยามเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะ นี่มาค่ะเดี๋ยวเอิญพาชมข้างบนต่อเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เอิญก็มาอยู่ที่บริเวณระเบียงตรงนี้แล้วค่ะ คือระเบียงตรงนี้นะคะ กว้างมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆนะคะ ก็สามารถมายืนตรงนี้รับลมชมวิวได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ลองมองออกไปรอบๆค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในบริเวณตรงนี้เขาก็จะมีโซนของห้องนั่งเล่นตรงนี้ด้วยค่ะ สามารถ พาแขกมาแล้วก็มานั่งพูดคุยกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเอิญพาไปดูโซนอื่นๆต่อเลยนะคะ นี่ คือเขาให้บริเวณมาเยอะมากจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะเอิญลืมบอกไปนะคะว่าในส่วนของโซนห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ เขามีแอร์ให้ด้วยนะคะ1ตัวเป็นแอร์ใหญ่เลย แล้วก็มีทีวีให้ด้วยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องนอนใหญ่กันนะคะ นี่ ระหว่างทางที่ไปห้องนอนใหญ่นะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เขาก็ยังมีโซนแบบว่าจิบน้ำชา โซนเอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ และในส่วนตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือข้างหน้าเอิญ ก็จะเห็นกับโซนบริเวณหน้าบ้านสวนหน้าบ้านแล้วก็รับลมได้ดีมากเลยค่ะ ทุกคนคะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีห้องพระให้ด้วยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ นี่เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับโซนตรงนี้ และฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องนอน master bedroom ของเราเลยค่ะ นี่ประดับตกแต่งเป็นดีไซน์ล้านนา ความพิเศษของห้องนอนห้องนอนนี้นะคะ เขาก็ยังไม่หมดไปจากคอนเซปต์ล้านนา ทุกคนคะ ฝั่งตรงข้ามข้างหน้าเอิญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ โต๊ะเอาไว้นั่งทำงานหรือว่าเอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ดีไซน์ทุกอย่าง สวยมากค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เขารวมเฟอร์นิเจอร์ให้หมดเลยนะคะ ความพิเศษของห้องนอนห้องนี้ที่ไม่เหมือนห้องอื่นก็คือ ห้องนี้จะมีระเบียงให้ค่ะ นี่ซึ่งระเบียงตรงนี้นะคะ ก็สามารถรับลมชมวิวกับสวนหน้าบ้านได้เลยค่ะ นี่คือ อากาศดีมากค่ะ ทุกคนคะยังไม่หมดค่ะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ยังมีระเบียงอีกค่ะ คือ Master Bedroom คือแบบปังมากทุกคน นี่ ออกมาตรงนี้ก็ ยังมีระเบียงอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวพาชมห้องน้ำกันเลยนะคะ ทางเข้าหน้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีโต๊ะทำงานให้ด้วยค่ะ นี่ทุกคน ห้องน้ำคือแบบว่ากว้างมากค่ะ จะมี2โซนเลยนะคะ มีโซนของอ่างอาบน้ำซึ่งตรงนี้เราสามารถรับลมชมวิวกับบริเวณด้านนอกได้ด้วยค่ะ และฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของกระจกบานใหญ่มากค่ะ และเป็นการประดับตกแต่งที่เลิศหรูมาก และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องกระจกแยกค่ะ ก็จะมีฝักบัวอะไรให้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเอิญพาชมโซนอื่นต่อเลยนะคะ นี่และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องแต่งตัวนั่นเองค่ะ นี่เขาให้พื้นที่มาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ค่ะ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งขวามือตรงนี้ และฝั่งซ้ายมือก็จะมีตู้ตรงนี้ให้อีกด้วยค่ะ อันนี้แค่ห้องนอนห้องนอนแรกนะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปดูอีก3ห้องนอนค่ะ ตามมานะคะ นี่ระหว่างทางค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีห้องครัวโซนเล็กๆให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วกับห้องนอนห้องที่2ค่ะ ห้องนี้นะคะ จะไม่ใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปค่ะ และเป็นพื้นที่ต่างระดับนะคะ นี่ คือห้องนี้ทุกคน ความพิเศษของเขาก็คือจะได้วิวสระตรงวิวตรงสระว่ายน้ำค่ะ นี่ และก็จะเป็นระเบียงเล็กๆเช่นกันค่ะตรงนี้นะคะ ห้องนอนห้องนี้ยังมีโต๊ะทำงานให้ด้วยนะคะแต่จะเป็นโต๊ะแบบว่าให้เรานั่งกับพื้นตรงนี้จะเป็นสไตล์ไทยล้านนาค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีแอร์ให้ด้วยค่ะ และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเอิญพาชมห้องน้ำค่ะ นี่ความพิเศษของห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ rain shower มีระบบน้ำร้อนและน้ำเย็นให้ค่ะ และความพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ จะเป็นห้องน้ำแบบเปิดโล่งค่ะทุกคนสังเกตตรงนี้ ก็จะได้รับบรรยากาศของลมภายนอกด้วยค่ะ นี่เลิศไปอีกเลยเหลือห้องนอนอีก2ห้องนะคะ ตามมาค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3ค่ะ ห้องนี้ตอนเดินเข้ามานะคะ ได้ความรู้สึกอบอุ่นมากค่ะ อยู่ฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งนี้ของบ้านนะคะ ก็จะติดกับต้นไม้ใหญ่รอบๆเลยค่ะ ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะทำงานให้อีกเช่นเคยค่ะ และฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ ห้องนี้จะไม่มีระเบียงให้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ติดกับต้นไม้ต่างๆ ให้ความรู้สึกเย็นมากค่ะ และต่อมานะคะ เดี๋ยวเอิญพาชมห้องน้ำก่อนอื่นเลยนะคะ หน้าห้องน้ำตัวนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งกระจกและความพิเศษก็คือ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้กระจกมาทั้งบานเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมี2โซนค่ะ มีโซนของอ่างอาบน้ำและโซนของห้องอาบน้ำที่มีฝักบัวให้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ที่แรกเอิญสงสัยว่าเอ๊ะ อันนี้คือประตูอะไรทุกคนรู้ไหมว่า ประตูตรงนี้อ่ะเราสามารถใช้ได้จริงนะคะ เปิดออกมาก็จะนี่ค่ะ เจอกับห้องนอนนั่นเองค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเอิญก็พาดูห้องนอนในบ้านหลังนี้ทั้ง3ห้องนอนครบแล้วนะคะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าห้องนอนห้องที่4ห้องสุดท้ายอยู่ไหน นี่ห้องนี้เอิญยินดีนำเสนอมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้เลยค่ะเพราะว่าเป็นห้องนอนที่อยู่ในเรือนรับรองนั่นเองค่ะซึ่งเรือนรับรองจะเป็น เรือนรับรองเอาไว้รับแขกซึ่งจะอยู่แยกจากบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญพาชมนะคะ และในบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินไปที่เรือนรับรองค่ะ ฝั่งข้างหลังเอิญตรงนี้นะคะ สามารถทำเป็นลานปาร์ตี้อะไรก็ได้นะคะ นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือหากบ้านจัดงานอะไรเขาก็จะใช้บริเวณนี้ในการจัดงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณระหว่างทางเดินค่ะฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนแม่บ้านนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของหน้าห้องเรือนรับรองนะคะ ทุกคนคะฝั่งขวามือตรงนี้นะคะสามารถเชื่อมไปที่สระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะคือสระว่ายน้ำเลิศมากนะคะแต่ว่าอุบไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ นี่ เดี๋ยวพาดูข้างในตัวห้องนอนเลยนะคะ ห้องนอนกว้างมากค่ะและมีแอร์ให้ด้วย1ตัวค่ะ ฝั่งข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีสระเล็กๆด้วยค่ะอาจจะเอาไว้แบบนั่งแช่เท้าหรือสปาอะไรก็ว่าไปนะคะตรงนี้ และซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวเอิญพาชมบริเวณในห้องต่อนะคะ นี่ตามมาค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของโซนนั่งเล่นค่ะสามารถนั่งอ่านหนังสือจิบชาจิบกาแฟอะไรก็ว่าไปนะคะในส่วนนี้ค่ะเราสามารถเปิดประตูหน้าต่างให้กว้างแล้วก็รับลมได้ดีมากเลยค่ะ นี่ตอนนี้เอิญก็พาชมครบแล้วนะคะสำหรับ4ห้องนอนค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเอิญพาทุกคนชมสระว่ายน้ำกันต่อเลยนะคะ และนี่ค่ะ สระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ นี่ ร่มรื่นมากเลยนะคะ และขนาดของสระว่ายน้ำนี้นะคะมีขนาดประมาณ 4x8 เมตรค่ะ เดี๋ยวเอิญพาชมรอบๆสระว่ายน้ำเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะพาไปชมห้องครัวต่อเลยค่ะ ทางเข้านะคะในบริเวณหน้าห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมไปที่ลานจอดรถได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเชื่อมไปได้2ทางค่ะฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นทางไปห้องนอนทั้ง3ห้องนอนที่เอิญพาชมไปเมื่อกี้นะคะและข้างหลังเอิญตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกค่ะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะคือห้องครัวกว้างมากค่ะมีโต๊ะรับประทานอาหารโต๊ะใหญ่ให้ด้วยนะคะ และห้องครัวนี้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ค่อนข้างที่จะครบครันค่ะมีตู้เย็นตู้ใหญ่และก็มีซิงค์ล้างจานค่ะซึ่งยังคงเป็นระบบน้ำร้อนและน้ำเย็นอีกเช่นเคยค่ะ ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตาไฟฟ้าแบบฝังค่ะมีที่ดูดควันให้ด้วยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นมีเตาอบให้ค่ะ และที่ห้องครัวนี้นะคะก็จะมีตู้เก็บของแล้วก็ชั้นวางให้เยอะเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเอิญพาชมบริเวณข้างหลังบ้านต่อเลยนะคะ ตรงนี้ทางเดินมาตรงนี้นะคะเราก็สามารถทำครัวเพิ่มตรงข้างหลังนี้ได้ค่ะ อาจจะเป็นแบบว่าทำอาหารที่แบบมีกลิ่นแรงๆหรืออาหารไทยนะคะ คือบ้านหลังนี้เขาให้พื้นที่มาเยอะมากจริงๆค่ะพื้นที่รอบๆตัวบ้านคือกว้างมากนะคะ ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะเราสามารถทำเป็นห้องนอนเล็กของแม่ห้องนอนแม่บ้านหรือว่าจะทำเป็นที่เก็บของให้ก็ได้ค่ะและมีห้องน้ำภายในตัวให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการพาชมบ้านในครั้งนี้เอิญขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะบ้านหลังนี้มีทั้งหมด4ห้องนอน4ห้องน้ำค่ะซึ่งยังไม่รวมห้องแม่บ้านและห้องเก็บของที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ บ้านหลังนี้มีขนาดที่ดิน 312.4 ตารางวาและพื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตรค่ะ สถานที่ใกล้เคียงสำคัญนะคะ ก็จะมี รวมโชคพลาซ่าค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวบ้านประมาณ 4 กิโลเมตร ถ้าเกิดว่าใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ และอยู่ห่างจากโรงเรียนนานาชาติ NIS ประมาณ 15 นาทีนะคะ และหากใครอยากเดินทางไปเส้นนิมมานค่ะ ไม่ไกลมากค่ะ ประมาณ 20 นาทีก็ถึงนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์ค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับตัวบ้านเลยค่ะ และมีระบบรปภ.แบบ 2 ชั้น และยังมีกล้องวงจรปิดให้อีกด้วยนะคะ ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ชอบกันไหมคะ ถ้าหากชอบนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นต้นตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไง เอิญขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ